ผมนายพิชัย ประเสริฐสิทธิ์เลขที่ปวช 3/3เลขที่20นะครับวันนี้จะมาสอนดูแล คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับทั้งภายนอกและภายใน นี่ครับเราจะเริ่มจากการแบบไล่เช็ดพวกฝุ่นนะครับที่มันเกาะตาม ลำโพงหรือตามเครื่องนะครับที่เรา ใช้แล้วเราไม่ได้ค่อยได้เช็ดนะครับ เนี่ยก็จะมีฝุ่นตามซอกข้างในนี้ด้วยนะครับ ในการเช็ดหน้าจอนะครับเราก็ไล่เช็ดเพราะว่าหน้าจอโสโครกนิดนึง นะครับเราก็เช็ดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เพื่อเอาฝุ่นสิ่งโสโครกที่ติดอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีตรงช่วงฐานด้วยนะครับที่เราไม่ได้เช็ด นะครับ แล้วตามเมาส์ เป็นการดูแลรักษาภายในนะครับหรือไฟที่เป็นขยะนะครับ แล้วกด VP เครื่องนี้นะครับ แล้วกดรายละเอียดนะครับเพื่อแสดงผล แล้วก็รอก่อนนะครับ ที่เรารอพอแล้วเราก็กดเข้าไปในไฟล์ชั่วคราวนะครับ แล้วก็เราสามารถนำไฟล์ออกได้เลยนะครับที่เป็นขยะครับ